รวมคำถามคำตอบการแจ้งที่พักชาวต่างชาติตม.30 สิ่งที่ชาวต่างชาติต้องทำเวลาเข้าไทย เพื่อนๆสามารถดูหัวข้ออื่นๆเกี่ยวกับการเข้าไทยได้ใน gonoguide.com/reopen ตามหน้าจอหรือลิงก์ใต้วิดีโอนะครับ พอดีว่ามีคนถามกันมาตลอดเลย แล้วก็วิดีโอตม.30 เนี่ยเคยทำมาเยอะมากๆ คือต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ชาวต่างชาติต้องทำอย่างที่บอก แต่ว่าเราสามารถทำได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นไปแจ้งเองที่ตม.ที่อยู่ใกล้บ้านตามทะเบียนบ้านของเรา จะส่งไปรษณีย์หรือจะทำออนไลน์ ซึ่งออนไลน์ก็สามารถทำทางเว็บไซต์ ซึ่งมีคลิปบอกไปอยู่แล้ว แล้วเมื่อก่อนเราก็จะมีคำว่าภายใน 24 ชั่วโมง แต่จริงๆแล้วเอาเป็นว่าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ละกัน คือไม่สามารถแจ้งล่วงหน้าได้ ก็จะต้องแจ้งในวันที่ชาวต่างชาติเข้ามานะ คืออย่างนี้ใครจะทำหรือใครไม่ทำเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะต้องมีการติดต่อตม.หรือเปล่า ถ้าไม่มีการติดต่อตม.เลย เข้ามาฟรีวีซ่า หรือเข้ามาแล้วออกไปตามระยะเวลาวีซ่า ไม่มีการไปขยายเวลาขออยู่ต่อ ไม่มีการไปเปลี่ยนวีซ่าจากฟรีวีซ่าหรือท่องเที่ยวเป็น non-O คือไม่มีการติดต่อตม.ใดๆเลย อาจจะไม่ต้องทำนะ แล้วแต่การพิจารณาของส่วนตัวละกัน แต่ถ้าเกิดว่ามีการติดต่อตม.ก็จะต้องทำแน่นอนการแจ้งที่พักตม.30 นี้ ก็คือมันเป็นหนึ่งในหลักฐานที่จะต้องนำไปเวลาติดต่อตม.นั่นเอง แล้วก็ถ้าเรามีการเปลี่ยนที่อยู่ภายในประเทศไทย ผมคิดว่าไม่ต้องแจ้งซ้ำ เพราะว่าเขาไม่มีทางไปรู้ได้หรอกว่าเราจะเปลี่ยนไปอยู่ไหนบ้างถูกไหม ที่อยู่ที่เราแจ้งไว้คือตามทะเบียนบ้านที่ชาวต่างชาติมาพักอยู่แล้ว แต่ว่าที่เปลี่ยนที่อยู่หรืออะไรก็คิดว่าไม่ต้องแจ้งซ้ำ แล้วก็ถ้าใครสะดวกไปติดต่อเองโดยตรงที่ตม.ก็โอเค เราก็น่าจะได้หลักฐานมาอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าไม่สะดวกแล้วเราทำทางออนไลน์เหมือนที่เราเคยพูดคลิปไปหลายครั้งเนี่ย ประเด็นคือหลักฐานที่เราได้เนี่ยหลังจากที่แจ้งออนไลน์เนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เมื่อก่อนไม่มีหลักฐานให้ดูเลย ตกลงแจ้งแล้วหลักฐานอยู่ไหน คิดว่าข้อมูลมันคงเข้าระบบเขาไปแล้ว แต่ไม่มีหลักฐานจะโชว์ แต่ว่าล่าสุดวิดีโอล่าสุดที่เราพูดมันมีหลักฐานโผล่มาแล้ว แต่ว่ามันยังดาวน์โหลดไม่ได้ <laughs> นะ แต่ว่าเราสามารถแคปหน้าจอได้ มันมีคำว่าแจ้งข้อมูลแล้ว inform หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็แคปชื่อกับหน้าจอตรงนั้นเป็นหลักฐานได้ ครับ ก็ขอเริ่มกันเลย จริงๆคำถามเยอะมากๆเลย แต่ว่าจะพยายามคัดแค่บางอันนะ อาจจะยังไม่ครอบคลุมเท่าไหร่ ถ้ายังไง ถ้าเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมอีกก็คอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้วิดีโอ อันแรกจะบินเข้าไทยตอนเดือนมกราปี 2024 กับสามีอเมริกันใช้พาสปอร์ตอเมริกันทั้งคู่ ประเด็นพาสปอร์ตอเมริกันนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยไปมีพาสปอร์ตต่างชาติแล้วใช่ไหม หมายถึงว่าเคยมีพาสปอร์ตไทย แต่ว่าเปลี่ยนไปใช้พาสปอร์ตต่างชาติอย่างเดียว อาจเป็นไปได้ว่าประเทศนั้นเขาบังคับว่าห้ามถือ2พาสปอร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เท่ากับว่าสถานะก็คือกลายเป็นคนต่างชาติไปแล้ว ถึงแม้จะเคยมีพาสปอร์ตไทยมาก่อนก็ตามนะ ก็นับว่ากรณีนี้คือเป็นพาสปอร์ตอเมริกันทั้งคู่ ก็คือเหมือนเป็นคนต่างชาติทั้งคู่นั่นเองทั้งสามีภรรยาเลย เราจะมากันแค่3อาทิตย์ มาพักบ้านตัวเองที่หัวหิน ต้องทำตม30ด้วยเหรอคะ3อาทิตย์ก็ยังไม่ถึง1เดือนใช่ไหมก็ถือว่ายังอยู่ในระยะเวลาวีซ่าอยู่ แล้วก็ถ้าไม่มีการติดต่อตมใดๆเลย ถ้ากรณีนี้จะทำหรือไม่ทำก็ได้ คือเอาไม่ได้ฟันธงนะ ต้องใช้วิจารณญาณนะ แค่ว่ามันไม่มีการต้องติดต่อตมนี่ตม30คือจะเป็นหลักฐานเวลาไปขออยู่ต่อไง ต้องการอยู่ไทยนานขึ้น หรือต้องการเปลี่ยนวีซ่าอันนี้ต้องติดต่อตมแน่นอน เพราะมันก็จะมีบางคนบอกว่าโอ้มาตั้งกี่รอบแล้วไม่รู้ไม่เคยทำเลยไอ้ตม30อะไรเนี่ย ก็ถ้าอยู่ไม่เกินวีซ่าไม่มีการติดต่อตมก็ไม่แปลกอ่ะเขาก็ไม่ได้มาไล่เช็คทุกคนหรอกใช่ไหม กรณีสามีมีทะเบียนบ้านเล่มเหลือง มีบัตรประชาชนสีชมพู แล้วต้องแจ้งตม30ไหมคะ ต้องแจ้งครับ คนที่ไม่ต้องแจ้งมีอยู่คนเดียวคือคนที่มีพาสปอร์ตไทยนะ ฉะนั้นต่อให้มีทะเบียนบ้านเหลืองบัตรประชาชนชมพูอะไรแต่ยังถือพาสปอร์ตต่างชาติอยู่ใช่ไหมก็ต้องแจ้งทุกกรณี คือคำนิยามของเขาคือถ้าเราเป็นชาวต่างชาติไง มี2อันนั้นแล้ว แต่ก็ยังเป็นชาวต่างชาติอยู่ใช่ไหมก็ต้องแจ้งไง คนไทยก็ไม่ต้องแจ้งไงใช่ไหม <laughs> ต่อมากรุงเทพมีกี่ที่ไปแจ้งวัฒนะไกลมาก คือเอาตามทะเบียนบ้านนะ เราก็ไม่รู้กรุงเทพมีตมที่ไหนบ้างอ่ะ ก็ลองดูเว็บของตมก็ได้ว่าเขาก็มีที่อยู่อยู่ ว่าจังหวัดไหนมีที่ไหนบ้าง immigration.go.th ต่อมาถ้ามาพัก 3-4 วันต้องแจ้งไหมคะ แต่มีคนมาตอบแฟนมาหลายครั้งแล้ว แต่ไม่เคยแจ้งตม30เลย เพราะอยู่แต่ละครั้งไม่ถึงเดือน ก็ไม่เกินระยะเวลาฟรีวีซ่าไง ก็ไม่ต้องติดต่อตมอยู่แล้ว ก็จะทำหรือไม่ทำแล้วแต่วิจารณญาณ แต่เขาบอกว่าถ้ามาพัก 3-4 วันต้องแจ้งไหม ก็ต้องคิดเอาเองครับ เพราะว่าถ้าจะขออยู่ต่อ สมมุติว่าฟรีวีซ่าได้ 30 วัน แล้วไปขออยู่ต่ออีก 30 วันเป็น 60 วัน อันนี้ติดต่อตมแน่นอน อันนี้ต้องแจ้ง แต่ถ้ามา 3-4 วันเสร็จแล้วไปไหนต่ออ่ะ กลับบ้าน หรือออกประเทศเพื่อนบ้านไปลาวเขมรมาเลเซีย อยู่แค่แป๊บเดียวไม่เกินวีซ่า ก็ต้องพิจารณาเอาตามความสะดวกแล้วกันว่าจะแจ้งหรือไม่แจ้งนะ ต่อมาปล่อยเช่าคอนโดสัญญา1ปี แล้วลงทะเบียนตม30ให้ต่างชาติแล้ว เราต้องไปลงทะเบียนตม30เพิ่มไปเรื่อยๆจนครบ1ปีไหมครับ ถ้าหมายถึงว่าภายใน1ปีก็ยังเป็นคนเดิม คือเขาอยู่ระยะเวลา1ปีเนี่ยก็ทำครั้งเดียว มันเป็นหน้าที่ของใครที่จะต้องทำตัวชาวต่างชาติเองหรือตัวคนไทยที่ชาวต่างชาติมาพักด้วย คนที่ต้องทำก็คือเจ้าบ้านนะครับ ฉะนั้นไม่ว่ากรณีไหนอ่ะมาอยู่บ้านคนไทย บ้านเพื่อน บ้านแฟน แล้วใครเป็นเจ้าบ้านของบ้านหลังนั้นล่ะ ต้องดูในทะเบียนบ้านอ่ะ คนนั้นแหละ ซึ่งคนอื่นอ่ะทำแทนเจ้าบ้านได้ แต่หมายถึงว่าเอกสารหรือชื่อนามสกุล อะไรที่ต้องลงข้อมูลอ่ะก็เป็นข้อมูลของเจ้าบ้าน ตัวชาวต่างชาติไม่ได้ต้องทำเองนะ ตัวเจ้าบ้านหรือคนที่ทำแทนเจ้าบ้านเนี่ยที่ใช้ชื่อข้อมูลของเจ้าบ้านนั่นแหละเป็นคนทำถ้ากรณีปล่อยเช่าก็แน่นอนว่าเจ้าของที่พักก็เป็นคนทำส่วนอันนี้มาจากวิดีโอล่าสุดเลย <laughs> ที่ออฟบอกว่าตอนนี้แจ้งทางออนไลน์มีหลักฐานแล้วหรืออะไรเงี้ยแต่ออฟบอกว่าตัวอย่างอ่ะมันมีนะหลักฐานให้ดูอ่ะตัวอย่างในเว็บตม.แต่พอเรากดโหลดจริงแล้วมันยังไม่ได้ในวิดีโอเลยบอกว่าให้แคปหน้าจอไว้ตรงคำว่า inform แจ้งแล้ว แล้วก็ชื่อของเขาอะไรเงี้ยก็มีคอมเมนต์บอกว่าตม.เขาให้เราแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่คุยกับเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าระบบยังไม่สมบูรณ์ค่ะ มีอยู่บางช่วงก็มีแอปให้แจ้งนะส่วนเว็บแจ้งออนไลน์ก็มีมาเป็นปีๆแล้วนะป่านนี้ระบบยังไม่สมบูรณ์สักทีนะ ประเด็นก็คือว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่สมควรจะมีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าจะมีเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการแจ้งชาวต่างชาติไว้ตั้งแต่ตอนเข้าประเทศ อย่างเช่นว่ามีใบเสียบไว้หลังจากที่ตม.ปั๊มตม.ปั๊มปึ้งเสร็จแล้วก็มีใบเสียบไว้อยู่ต้องบอกเจ้าบ้านหรือคอนโดหรือใครที่อยู่ไปพักด้วยว่าเขาจะต้องแจ้งอันนี้ให้อันนี้ยังพอโอเคเพราะเขาจะได้รู้เรื่องนะแต่เขาจะบ่นหรือเปล่าอีกทีหนึ่งมันอีกเรื่องหนึ่งแต่นี่ก็ไม่รู้เรื่องกันเลยไม่รู้คนอื่นเขารู้จากไหนนะ <laughs> เอามาศึกษาเกี่ยวกับการเข้าไทยนี้ออฟก็เลยถึงได้รู้ว่าจะต้องทำด้วยแต่ต้องบอกก่อนไอ้เรื่องกดปุ่ม export แล้วไม่ได้หลักฐานอะไรมาที่ออฟพูดเนี่ยคือมันเป็นช่วงแรกๆไงต่อไปเขาอาจจะปรับปรุงแล้วก็เห็นมีคนทำได้แล้วด้วยที่โหลดหลักฐานมาแต่ของออฟนี่เครื่องไม่รู้เป็นไรโหลดไม่ได้ลงทะเบียนอะไรหมดปุ๊บเสร็จแล้วกดปุ่ม export ตอนขั้นตอนสุดท้ายก็ได้หลักฐานมา คิดว่าเขาคงจะปรับปรุงระบบให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละ มันเป็นกฎหมายของเมื่อหลายสิบปีที่แล้วซึ่งก็ทางผู้ที่เกี่ยวข้องเขายังไม่ได้แก้ไขฉะนั้นยังไงก็เจ้าหน้าที่เขาก็มีหน้าที่ต้องทำให้มันสะดวกขึ้นเรื่อยๆ ต่อมา ถ้าสามีมาพักที่ไทยอาทิตย์แรกพักโรงแรมอาทิตย์ที่2พักที่บ้านอาทิตย์สุดท้ายไปพักโรงแรมอีกต้องลงข้อมูลยังไงบ้าง ถ้าเราพักโรงแรมโรงแรมเขาทำให้อยู่แล้วแต่ใครที่ไปเช่าที่พักเนี่ยต้องถามเจ้าของที่พักด้วยว่าเขาทำให้หรือเปล่าเพราะเป็นรายบุคคลเขาอาจจะไม่รู้เรื่องหรือเป็นกิจการเล็กๆเขาอาจจะไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าโรงแรมใหญ่นิดนึงเนี่ยเขารู้อยู่แล้ว ส่วนการลงทะเบียนก็จริงๆถ้ามีการพักที่บ้านด้วยอยู่แล้วเนี่ยเราก็ลงไปเลยว่าเราพักที่บ้าน30วันไปเลยก็ได้ขึ้นอยู่กับว่ามาวีซ่าอะไรนะ <laughs> ก็ถ้าฟรีวีซ่าก็30อยู่บ้าน30ไปเลยก็ได้ไม่ได้เกี่ยวกับโรงแรมหรืออะไรเขาจะทำให้ก็แล้วแต่เขาไปแต่ว่าถ้าเราเอาชัวร์เราก็ทำเองลงว่าพักอยู่ที่บ้านตลอดเลยก็ได้ ต่อมาเพิ่งทราบว่าต้องทำด้วยเวลาล่วงไปเกือบ2อาทิตย์แล้วจะมีปัญหาไหมคะตอนนี้ลงเรียบร้อยแล้วคงจะลงทางออนไลน์นะหลังจากที่มันผ่านมา2อาทิตย์แล้วก็ทำก็ดีกว่าไม่ทำนะครับ <laughs> เมื่อก่อนเขามีคำว่า24ชั่วโมงอ่ะ คลิปแรกๆที่ออฟพูดนะออฟก็มีพูดตามเขาแล้วแหละแต่หลังๆเขาถอดคำว่า24ชั่วโมงออกไปแล้วก็คงไม่น่าจะมีปัญหานะ กรณีเราเป็นผู้เช่าคอนโดและสามีจะมาอยู่ที่คอนโดกับเราด้วยต้องแนบเอกสารสัญญาเช่าคอนโดด้วยไหมคะส่วนบัตรประชาชนใช้แต่เจ้าของบ้านใช่ไหมคะก็เราก็เป็นผู้เช่าแล้วชาวต่างชาติจะมาพักด้วยฉะนั้นเอกสารที่ต้องใช้ก็คือสำเนาบัตรประชาชนของเจ้าของคอนโดหมายถึงว่าเจ้าของห้องที่เราเช่าอยู่อะแล้วก็ทะเบียนบ้านของเจ้าของคอนโดสัญญาเช่าก็ถ้ามีก็ส่งด้วยก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เขาบังคับแค่บัตรประชาชนกับสำเนาทะเบียนบ้านของเจ้าบ้านก็คือเจ้าของห้องที่เราเช่าอยู่ก็คือเราทำเองก็ได้ถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยแต่ต้องเอาเอกสารเขามาแล้วก็ใช้ข้อมูลของเขา เอกสารของต่างชาติหรือผู้เช่าแนบไฟล์ตรงไหนนะคะสำหรับการลงแบบออนไลน์นี่เขาไม่ได้บังคับให้แนบของต่างชาติเลยอ่ะแปลกดีแต่ว่าตอนเราสมัคร ID อ่ะเขาให้แนบเอกสารของเจ้าบ้านก็คือสำเนาบัตรประชาชนกับสำเนาทะเบียนบ้านของเจ้าบ้านแค่นั้น2อย่างเลยเหมือนกับว่าเขาจะลดจำนวนเอกสารที่ต้องใช้ยังไงก็ไม่รู้นะแต่ของชาวต่างชาติเขาไม่ได้ให้แนบอะไรเลยให้แค่กรอกข้อมูลเฉยๆถึงออฟจะบอกว่าเป็นหน้าที่ของเจ้าบ้านที่จะต้องทำแต่ความจริงแล้วใครทำก็ได้นะตอนลงออนไลน์อ่ะเขามีให้ติ๊กว่าคนที่ลงเนี่ยเป็นเจ้าบ้านหรือเป็นชาวต่างชาติเอง แค่ว่าชาวต่างชาติเนี่ยหลายคนเขาก็ทำเองก็คือเอาเอกสารของเจ้าบ้านมาเอาข้อมูลของเจ้าบ้านมาในบัตรประชาชนก็มีชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษของเจ้าบ้านอยู่แล้วใช่ไหมเจ้าบ้านทำไม่เป็นใช่ไหมเดี๋ยวชาวต่างชาติทำเองแล้วก็กรอกเองอะไรเองก็ได้แค่เอกสารที่ต้องใช้คือเอกสารของเจ้าบ้านเท่านั้นเอง ก็กลายเป็นว่าเหมือนกับจะแยกกันแล้วถ้าเกิดว่าใครไปแจ้งเองที่ตม.คือหน้าเว็บเขายังขึ้นอยู่ว่าต้องใช้เอกสารทั้งส่วนของเจ้าบ้านที่เอาบอกไปเมื่อกี้นี้แล้วก็เอกสารของชาวต่างชาติก็คือพวกตาประทับแล้วก็บัตรคือหมายถึงว่ายังต้องใช้เอกสารเยอะกว่านิดนึงอยู่แต่ว่าพอบัตรออนไลน์ปุ๊บใช้แต่เอกสารของเจ้าบ้าน <laughs> ไม่เคยทราบเลยว่าต้องแจ้งแต่ถ้าพักที่โรงแรม2คืนแล้วเราไปพักที่อื่นต้องแจ้งอีกไหมอย่างเช่นบ้านพ่อแม่และญาติญาติ คล้ายๆกับที่ตอบไปก่อนเมื่อกี้คือถ้าเราทำเองเราก็แจ้งไปเลยว่าอยู่บ้านใครสักคนหนึ่งที่มีเอกสารของเขาเป็นเจ้าบ้านตลอดเลยก็ได้ไม่ต้องพูดถึงโรงแรมก็ได้ ก็คือแจ้งที่บ้านที่เดียวไปเลยครอบคลุมตลอดระยะเวลาไปเลยก็ได้ ต่อมาถ้าให้คนอื่นลงให้ต้องมีใบมอบอำนาจด้วยไหมคะ ถ้าออนไลน์นะไม่ต้อง แต่ถ้าไปแจ้งที่ตม.เองเนี่ยคือให้คนอื่นไปแทนได้แต่ว่าต้องมีใบมอบอำนาจ หรือหมายถึงถ้ากรณีไปเองไปติดต่อเองที่ตม.อาจจะโทรถามเขาก่อนก็ได้ว่าต้องใช้ไหมแต่ว่าถ้าเป็นออนไลน์เนี่ยไม่ต้องใช้แน่ๆเพราะว่าเขาไม่สามารถรู้ได้ว่าใครเป็นคนลงให้คือใครจะทำให้ก็ได้แต่เอกสารที่ต้องใช้ก็คือเอกสารของเจ้าบ้านนั่นเองกับข้อมูลของเจ้าบ้านแล้วก็ข้อมูลชาวต่างชาติที่จะมาพักแต่ใครทำให้ก็ได้ อันนี้ก็น่าสนใจถ้าต่างชาติมาวีซ่าเกษียณและเป็นเจ้าของห้องเองจำเป็นต้องแจ้งไหมคะก็คือทั้งตัวคนเข้าพักทั้งเจ้าบ้านเป็นคนคนเดียวกันถามว่าเป็นเจ้าของห้องก็ต้องมีนะใช่ไหมทะเบียนบ้านของห้องห้องนั้นที่โชว์สถานะว่าชาวต่างชาติคนนี้เป็นเจ้าของเองถ้าใช่ก็แจ้งครับต้องแจ้งเพราะว่ายังไงก็คือพาสปอร์ตต่างชาติไง คนเดียวที่ไม่ต้องแจ้งคือคนที่มีพาสปอร์ตไทย ฉะนั้นถ้ายังมีพาสปอร์ตต่างชาติอยู่ต่อให้สถานะไหนก็ตามก็จะต้องแจ้งเหมือนกัน ต้องแจ้งภายใน 24 ชั่วโมงที่จะบินเข้ามาใช่ไหมคะ หรือสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้กี่วันคะ อาจจะไม่ต้องถึงขั้นภายใน 24 ชั่วโมงก็ได้นะครับ คือเอาเป็นว่าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ จะเกินก็น่าจะได้ แต่เกินมากก็ไม่ดีนะ แต่ว่าล่วงหน้าไม่ได้เท่านั้นเอง เพราะลองแล้ว เพราะเราจะต้องลงว่าเข้าพักตั้งแต่วันที่สมมุติว่าเขาเข้าพัก1 ธันวา แล้วตอนนี้ 29 พฤศจิกายน จะลงข้อมูลเขาตั้งแต่วันนี้เลยได้ไหม ไม่ได้ ระบบก็จะขึ้นเตือนมา ก็คือต้องลงวันที่เขาเข้ามาเป็นอย่างเร็วที่สุด ต่อมาแจ้งที่สถานีตำรวจแถวบ้านได้ไหมคะ ตม.ก็เป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองใช่ไหม แต่ว่ามันน่าจะคนละหน่วยงานกันนะ ฉะนั้นต้องแจ้งที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง แต่ว่าบางที่ที่อยู่ห่างไกลอาจจะลองถามสถานีตำรวจแถวนั้นดูอาจจะได้ เพราะว่าจังหวัดหนึ่งคงมีตม.แค่ไม่กี่ที่ละมั้ง จะให้ทุกคนแห่กันมาก็คงลำบาก หรือยังไงก็ลองศึกษาเรื่องออนไลน์ดู แต่ทีนี้บางคนนะ บางคนที่เคยคอมเมนต์มาเขาก็บอกว่าเขาก็แจ้งที่สถานีตำรวจได้ ครับ ก็ลองดูลองถามสถานีตำรวจแถวบ้านดูว่าเขาว่าแจ้งกับเขาได้ไหม บางคนก็ไม่สะดวกแจ้งออนไลน์หรือยังไง คือยังไงก็ได้ขอให้แจ้งสักช่องทางหนึ่งนะ แต่จะแจ้งที่สถานีตำรวจหรือที่อำเภอได้หรือเปล่าก็ลองถามเขาดู พอดีมีบ้านเช่าหลายหลัง 1 อีเมลแจ้งได้ต่อ1หลังหรือเปล่าคะ แบบใหม่แจ้งลำบากกว่าเดิมเลยค่ะ ไม่นะ 1 ID ดีกว่า เรียกว่า 1 ID ดีกว่า คือสมัครไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย สามารถเพิ่มที่อยู่ได้หลายที่ เพราะว่าตอนเรากรอกข้อมูลของชาวต่างชาติน่ะ ตรงหัวข้างบนสุดน่ะ เขาจะมีให้เลือกว่า ชาวต่างชาติคนนี้จะพักที่ที่อยู่ไหน ก็คือเราสามารถเพิ่มที่อยู่ได้หลายอัน แล้วก็เขาเข้าพักที่บ้านหลังไหน เราก็มาติ๊กที่อยู่ตรงนั้นที่เราได้เพิ่มไว้แล้ว ตรงหน้าที่อยู่มันจะมีสถานะขึ้นว่า approve อะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้ามันเป็นสถานะนั้นแล้วเนี่ย ก็คือสามารถเลือกที่อยู่นั้นได้ ก็คือเลือกได้หลายที่นะครับ แต่เราต้องลงข้อมูลแล้วก็ให้สถานะเป็น approve ก่อน แจ้งออนไลน์ไปแล้ว แต่ต่างชาติต้องการเอกสารเข้าพักที่มีตราปั๊มของตม.เพื่อไปต่อพาสปอร์ตต้องทำยังไงคะ เป็นไปต่อวีซ่าหรือเปล่า <laughs> ตราปั๊มเนี่ยมันได้ตอนลงเครื่องที่สนามบินนะครับ พอลงไปเสร็จหมดปุ๊บอ่ะ มีปุ่ม export เพื่อดาวน์โหลดหลักฐานใบแจ้ง ตอนนี้ดาวน์โหลดได้แล้ว ถ้าไม่ได้มันขึ้น error หรืออะไรก็แคปหน้าจอนั้นไว้ที่มีคำว่าแจ้งข้อมูลแล้ว inform อะไรเงี้ย แล้วก็พร้อมกับชื่อของเขาที่อยู่ในหน้าจอนั้น ก็เป็นหลักฐานได้ ต้องนำเอกสารไปแจ้งด้วยตนเองอีกไหมคะ หรือแค่ลงในนี้ก็เสร็จเลย คงหมายถึงลงทางออนไลน์เนี่ย ก็ลงทางออนไลน์ก็เสร็จเลยครับ ตอนนี้มีปุ่ม export เพื่อดาวน์โหลดหลักฐานแล้ว หรือถ้าโหลดไม่ได้ก็แคปหน้าจอที่มีคำว่าแจ้งข้อมูลแล้ว inform พร้อมกับชื่อของเขาไปเลย อันนี้ใครทำคะ คนที่เดินทางมาพักหรือเจ้าบ้านคะ ยังงงอยู่ค่ะ ใครทำก็ได้ แต่เอกสารที่ต้องใช้คือเอกสารของเจ้าบ้าน แล้วก็ข้อมูลของชาวต่างชาติที่เข้ามา ถ้าลงข้อมูลแล้วตอนเดือนกรกฎาคมต้องแจ้งอีกรอบไหมคะ ต้องแจ้งทุกครั้งที่เข้ามาไทยนะครับ ถ้ารอบนี้เข้ามาไทยปุ๊บแจ้งไปแล้ว แล้วเดินทางออกไปแล้ว คือออกไปประเทศอื่นแล้ว ถือว่าจบไปแล้วไง ก็ถ้ากลับเข้ามาอีกก็แจ้งอีก ถ้าเราไม่แจ้งจะผิดกฎหมายไหมคะ คงหมายถึงตม.30 นี่เขาถามในคลิปนี้นะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าอยู่ภายในระยะเวลาวีซ่าหรือเปล่า ต้องมีการติดต่อตม.ไหม ถ้าไม่แจ้งก็คือเขาก็จะมีการปรับ หรือเขาอาจจะไม่ให้ที่เราจะไปขออยู่ต่อ หรือไปเปลี่ยนวีซ่าเขาอาจจะไม่ให้ แต่ส่วนใหญ่เขาคงแค่เสียค่าปรับนั่นแหละ แต่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะ ถ้าเราเข้ามาแล้วเราลืมทำใช่ไหม แล้วเราต้องมีการติดต่อตม.เนี่ย แล้วถ้าเกิดปรับเนี่ยเยอะแค่ไหน เอาว่าเขาก็ต้องแล้วแต่เคสใช่ไหม ถ้ามันไม่เยอะมากนะ ผ่านมาไม่นานมากนะ บางคนก็บอก800 มีบางคนโอ้โหอยู่มาเป็นกี่เดือนแล้วก็ไม่รู้เพิ่งจะมาติดต่อตม.แล้วเพิ่งจะรู้ตัวไม่เคยแจ้ง ก็บางคนก็บอก 2,000 คือเขาไม่เคยมีการลงอัตราค่าปรับอะไรเอาไว้นะ มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละที่ ก็คืออย่างมากก็แค่ปรับนั่นแหละ เอาคิดว่าอย่างนั้น อันนี้สุดท้ายนะครับ มีเรื่องนี้จะต้องระวังนิดนึง คือว่าอันนี้เขาบอกว่าวันที่1ตุลาที่ผ่านมาลงแจ้งทางเว็บใหม่ไว้เรียบร้อย คือเขามีการเปลี่ยนระบบแล้วก็ออกคลิปไว้แล้ว แต่วันนี้ 26 ตุลา คือผ่านมา 20 กว่าวันแล้ว กลับมาล็อกอินจะแคปหน้าข้อมูลที่เคยแจ้งไว้ เพื่อเอาไปยื่นขออยู่ต่อ มันบอกว่าย้อนหลังเกิน 7 วันไม่พบข้อมูล ทำไงดี ใช่เรื่องนี้ต้องระวัง เพราะว่าคือเวลาที่เราลงไปเสร็จแล้วอะแล้วเราจะย้อนกลับมาเพื่อกดดูไอ้ที่เราลงไว้เนี่ย เขาจะเป็นระบบว่าให้ใส่วันว่าได้ลงไว้วันไหน แล้วทีนี้ถ้าผ่านไปเกิน 7 วันแล้ว คือมันเป็นต้องมาเสิร์ชเอาอะเพื่อจะหาข้อมูลที่ตัวเองลงไว้อะ <laughs> ถ้ามันไปเกิน 7 วันเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะขึ้นว่าเกิน 7 วันแล้วไม่พบข้อมูลอย่างเงี้ย ฉะนั้นเราก็ควรจะรีบแคปหน้าจอหรือรีบโหลดอะไรเอาไว้ตั้งแต่ตอนเพิ่งลงเสร็จเลย เพราะบางทีเราก็ลืมไปแล้วว่าเราลงทะเบียนไว้วันไหนใช่ไหม คือเสร็จปุ๊บรีบเลยรีบเซฟเก็บไว้อะไรพวกนี้เลย มันเกิน 7 วันไม่ได้ มันจะขึ้นเตือนมาเท่านั้นเอง ว่าไม่พบข้อมูล เพราะมันเกิน 7 วันแล้ว แต่ข้อมูลคงจะเข้าระบบของตม.ไปแล้วนั่นแหละ ครับ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังมีคำถามสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการแจ้งที่พักชาวต่างชาติตม.30 อีกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอได้เลย แล้วก็สามารถดูหัวข้ออื่นเกี่ยวกับชาวต่างชาติเข้าไทยได้ใน gonoguide.com/reopen ตามหน้าจอหรือลิงก์ใต้วิดีโอ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ